สวัสดีครับ ผมนายรัชนนท์ เงินงาม ชั้น ปวส 1/8 เลขประจำตัว 68301040156
สวัสดีครับ ผมนายอนัส ทิมเกลี้ยง ปวส 1/8 รหัสประจำตัว 68301040158
Input กำหนดให้ S1 แทนด้วย x1 S2 แทนด้วย x2 S3 แทนด้วย x3 S4 แทนด้วย x4 สวิตช์ตัวที่ 5 แทนด้วย x5 Output รีเลย์ตัวที่ 1 แทนด้วย y1 รีเลย์ตัวที่ 2 แทนด้วย y2 เงื่อนไขการทำงาน กดสวิตช์ตัวที่ 1 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 ทำงาน รีเลย์ตัวที่ 1 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 1 กดสวิตช์ตัวที่ 2 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 หยุดทำงาน กดสวิตช์ตัวที่ 3 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 2 ทำงาน รีเลย์ตัวที่ 2 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 3 กดสวิตช์ตัวที่ 4 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 2 หยุดทำงาน เปิดพร้อมกันนะ กดสวิตช์ตัวที่ 5 รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 หยุดทำงาน ส่วนอันนี้ใบงานที่ 2 นะครับ Input กำหนดให้ S1 แทนด้วย x11 S2 แทนด้วย x12 S3 แทนด้วย x13 S4 แทนด้วย x14 Output รีเลย์ตัวที่ 1 แทนด้วย y11 รีเลย์ตัวที่ 2 แทนด้วย y12 การทำงาน กดสวิตช์ตัวที่ 2 หรือสวิตช์ตัวที่ 4 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 ทำงาน รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 2 หรือสวิตช์ตัวที่ 4 กดสวิตช์ตัวที่ 1 หรือกดสวิตช์ตัวที่ 3 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 หยุดทำงาน ขอบคุณครับ